สวัสดีค่ะ อรนันท์เสถียรสถิตกุลนักกำหนดอาหารวิชาชีพและเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งด้วยค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าทำไมการตรวจภูมิแพ้อาหารแบบแฝงด้วยเส้นผมของ MyWelltality เนี่ยถึงได้ผลดีละเอียดและแม่นยำค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ว่าการเก็บตัวอย่างด้วยเส้นผมของเราเพื่อตรวจภูมิแพ้อาหารแบบแฝงเนี่ยทำได้ง่ายสะดวกที่บ้านของเราเอง หลังจากนั้นค่ะเส้นผมเนี่ยจะถูกส่งไปยังประเทศอังกฤษ และก็ตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะของประเทศเยอรมนี ซึ่งเหตุผลนี้เองค่ะทุกคนทำให้การตรวจนะคะ มีความแม่นยำแล้วก็ละเอียดมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รอผลเพียง สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ เราก็จะได้ผลการตรวจนะคะ ภูมิแพ้อาหารแบบแฝงมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีหัวข้ออะไรแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างค่ะ ผลการตรวจวิเคราะห์นะคะ มีมากถึง เก้าร้อย กว่ารายการเลยค่ะ โดยจะตรวจในกลุ่มของอาหาร สิ่งแวดล้อม วัตถุเจือปน โลหะหนัก ระดับความสมดุลของวิตามินและแร่ธาตุนะคะ ที่สำคัญค่ะยังมีการตรวจไปถึงแบคทีเรียที่ดี และเอนไซม์นะคะ ที่มีส่วนสำคัญในระบบย่อยอาหารของเรา และเพื่อดูว่าสุขภาพของลำไส้เนี่ยมีแบคทีเรียหรือว่าเอนไซม์ที่ดีอะไรบ้าง นอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยจากต่างประเทศได้นำเทคโนโลยีเดียวกันนี้ไปใช้ในการรักษาอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการตรวจของ MyWelltality ถึงมีคุณค่าและมีประโยชน์ เพราะเราเนี่ยสามารถนำไปใช้เข้าใจร่างกายของเราได้อย่างเชิงลึก และที่สำคัญไม่เจ็บตัวด้วยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ MyWelltality ที่สำคัญตอนนี้ค่ะมีแพ็กเกจสำหรับตรวจทั้งครอบครัวได้ด้วยค่ะ